ลูกกินนมแหวะต้องให้นมเพิ่มในมื้อนั้นหรือมื้อถัดไปหรือเปล่าคะไม่ต้องถ้าแหวะเนี่ย นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องถึงขนาดต้องให้เสริมนะไม่ต้องค่ะ หาข้อมูลไม่ได้เลยพอดีเจ็บลานนมเป็นตุ่มพองสีขาวเกิดจากปั๊มนมบ่อยดูดแรงไปหาวิธีรักษาทุกทางแล้วไม่หายค่ะ ถ้าน้ำนมออกปกติ ก็ไม่ต้องเครียด ถ้าตุ่มพองนั้นไม่ได้ขัดขวางทางระบายน้ำนมนะคะไม่ต้องเครียดเดี๋ยวมันก็แตกไปเองตามธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า มันขัดขวางคือมันมีก้อนในเต้า อย่างเงี้ยค่ะมันขัดขวางการไหลของน้ำนมอย่างนี้ ก็ต้องเอาออกค่ะ นะคะวิธีในการเอาออกเนี่ยคุณแม่ก็อาจจะแช่หัวนมด้วยน้ำอุ่นก่อนนะคะวิธีการแช่หัวนมด้วยน้ำอุ่นคือเอาน้ำอุ่นใส่ถ้วยเล็กๆถ้วยยาค่ะแล้วหัวนมจุ่มลงไป จุ๊บเข้าไปเดี๋ยวแกนับถ้วยอันนี้นี่ เดี๋ยวนะคะ เอาใส่น้ำอุ่นเนาะ แล้วจุ่มลงไปแล้วก้มตัวจุ่มลงไป แบบนี้นะคะ5 นาทีให้นิ่มแล้วก็มาบีบนมด้วยมือเดี๋ยวการกระตุ้นจี๊ดก่อน อย่างนี้ยืดนะคะ ก็บีบนม ช่วยนะคะมันก็จะแรงดันแรงบีบมันเกิดน้ำนมดันออกตุ่มพองถ้าตุ่มพองแตกแล้วเป็นแผลเยิ้มๆหน่อยเราทาด้วยยาฆ่าเชื้อได้นะคะถ้าไม่หายก็กลับไปหาผู้เชี่ยวชาญก็คือคลินิกนมแม่นั่นเองค่ะ โอเคขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะใครเข้ามาที่หลังก็กดทักทายพี่กันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ